เรื่องนี้คุณนพตั้งชื่อเรื่องว่าเส้นทางหลอนนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับผมก็เรื่องอ่าชื่อของเส้นทางหลอนเนี่ยผมอ่ะใช้หลายเรื่องแหละเพราะว่าเราอะเนาะเป็นคนขับรถบรรทุกอะเนาะมันก็จะอยู่บนเส้นทางอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ
ครับ
แล้วนี่ก็อีกเส้นทางหนึ่งก็ที่ว่าต้องใช้ว่าเป็นเส้นทางหลอนได้เลย
อืม
ก็ตอนที่ผมยังขับรถอ่ากับขนส่งก๊าซ เอ็น จี วี อยู่อะเนาะตอนที่ผมอยู่ที่อ่าน้ำพองขอนแก่น
อืม
ก็ได้มาส่งที่อ่าอุบลแต่เส้นของอุบลเนี่ยผมก็เปลี่ยนเส้นมาเพื่อที่จะมาวิ่งเส้นสองสี่
ครับ
เพราะว่าผมต้องมาเอาก๊าซ เอ็น จี วี ที่ว่าแก่งคอยเพราะว่าที่น้ำพองเนี่ยมันมันหมดก็เลยต้องมาเอาที่แก่งคอยตอนนี้จากแก่งคอยเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นมาวิ่งเส้นสองสี่เข้ามาวารินชำราบอ่ะเนาะ
อืม
ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ถูกเอ่อขอโทษด้วยแล้วกัน
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ
วารินวาวารินชำราบอ่ะนะเส้นนั้นน่ะที่จะไปออกเส้นของอ่าเลี้ยวเข้าไปเส้นของแยกของหนองงูเหลือมแล้วก็วิ่งไปวารินเลยอ่ะนั่นแหละก็วันนั้นน่ะได้การ์ดมาก็ออกออกมาจากอ่าแก่งคอย
อืม อืม
ก็มายังจุดที่ผมอาจจะต้องจอดเพื่อเปลี่ยนคู่กะผมอ่ะเป็นคนที่จะต้องมาขับรอบดึกคู่กะเขาจะต้องไปนอน
ครับ
ก็มาจอดตรงตรงจุดนั้นอ่าจุดของ parking คือมันไม่ได้เป็นจุดจอดหรอกแต่ว่าเราเนี่ยอาศัยจุดตรงนั้นอ่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนกะกันเอง
อืม
ก็ผมก็จะลงไปก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอะไรตามภาษาของพวกผมนะ
ครับ
ก็คู่กะก็เขาก็ไปไปชงไปฉี่อะไรเงี้ยก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปนอนทีเนี้ยช่วงจังหวะนั้นอ่ะผมอ่ะไปยืนคู่กับคู่กะเนี่ยผมอ่ะแงะไปด้านซ้ายมองเห็นว่ามันเหมือนคล้ายๆว่า
อืม
เสื้อผ้าน่ะนะเป็นเป็นชุดยาวๆเนี่ยมันลอยผ่านอ่าข้างหลังตู้รถผมอ่ะวับเดียว
อืม เออ
อย่างเงี้ยแล้วตรงไฟท้ายอ่ะของผมมันเป็นสีแดงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มันเป็นไฟไฟสีแดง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 เป็นจุดๆของของตู้
อืม
แล้วผมแหงไปพอดีมันเห็นเหมือนเป็นแบบว่าเป็นชุดยาวๆนะ
ครับ
ลากลงมาถึงพื้นเลยนะมันลอยผ่านหลังตู้ไปวับนะผมเฮ้ย คือตอนนั้นเรายังไม่คิดอะไรก็ มันก็คงจะเป็นคนนั่นแหละอ่าอาจจะเป็นคนนั่นแหละ ก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมก็เดินมาตรงไอ้ผ่านหน้ารถมาฝั่งด้านขวา
ครับ
แล้วไอ้ตอนที่ผมอ่ะ มาอยู่ด้านขวาของคนขับรถผมก็เห็นอีกนะมันก็วับผ่านไปด้านหลังอีก
อืม
จากด้านจากด้านขวาผ่านไปด้านซ้ายผมก็ต้องรีบวิ่งไปหาคู่กับผมทางด้านซ้ายแล้วก็ไปบอกเขาเฮ้ยพี่พี่เห็นไหม เมื่อกี้เห็นคนคนมาทางนี้ไหม อืมเขาบอกไม่เห็นนะ คราวนี้ผมก็เลยว่า เฮ้ยไม่ได้ละมันแปลกๆก็เลยพากันนะเฮ้ยพี่ไปกับผมหน่อย ก็จูงมือเข้าไปบอกจะไปไหนเออเขาบอกจะไปไหนจะนอนแล้วบอกไปก่อนไปก่อน ก็เลยเดินกันเลาะข้างด้านซ้ายของตัวรถอะเดินไปจนถึงท้ายรถ พอเราเดินไปถึงท้ายรถเราก็ไม่เห็นอะไรนะ แล้วก็เดินไปทางด้านขวาของตัวอ่าตัวหางของรถ พอเราไปเดินยืนอยู่ตรงด้านขวาของตัวรถเราไปเห็นไอ้ตัวข้างหน้าอีกนะมันพับอีกนะ
อืม
มันเป็นมันเป็นแบบ คือเสื้อเหมือนเสื้อแล้วก็เป็นเป็นกระโปรงยาวๆเนี่ย
ครับ
เป็นตัวคนเลยอ่ะแต่ว่าเราไม่เห็นเป็นรูปร่างของคนหรือหรือหัวหรืออะไรนะแต่มันเหมือนว่าเป็นเสื้อลอยวับเฉยๆอ่ะ
อุ๊ย เออ ครับ
ผมผมก็ดึงมือคู่กาวิ่งเลยนะ วิ่งวิ่งวิ่งกันไปจนจนไปถึงหน้าอ่าหน้ารถหัวรถนะแล้วก็บอกว่าพี่พี่ยืนตรงด้านซ้ายเลยนะยืนตรงด้านซ้ายแล้วผมจะยืนด้านขวานะเมื่อกี้พี่เห็นไหม บอกเห็นเห็นเห็น พี่ยืนดูนะว่าพี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเชงเง้อดูตรงด้านขวา
อืม
ทั้งสองคนนะผมอะเชงเง้อพร้อมกันนะคุณเป้
ครับ
ผมเห็นผู้หญิงนะเป็นหน้าผู้หญิงที่เขาโผล่มาทางทางอ่าท้ายตู้ของของตัวรถ
อุ๊ย อืม ๆ
ระยะระยะจากหัวรถจากท้ายตู้มันก็ไกลอยู่นะมันร่วมสิบห้าเมตรสิบหกเมตรเลยนะ ซึ่งผมอะแงะไปปุ๊บแล้วผมเห็นหน้าผู้หญิงนะที่โผล่ออกมาจากท้ายตู้
เออ
แล้วเขาก็ส่งยิ้มให้กับผม
อุ๊ย
แล้วคิดดูนะว่าไฟท้ายรถอะสีมันแดงมันก็ส่องหน้า
อืม
พอมันส่องหน้าเขาแล้วเขายิ้มให้ผมอะ
อื้อฮือ
เขาโผล่มาแค่หัวรถไอ้เขาโผล่มาแค่หัวเขาอะ จากท้ายตู้อะ
ครับ
เท่านั้นแหละผมไม่ต้องคิดอะไรเลยผมตะโกนเลยว่าผีหลอก
<chuckles>
คู่กาผมน่ะมันขึ้นรถไปก่อนผมแล้ว
เออ
เขาไม่ได้ตะโกนว่าผีหลอกแต่เขาขึ้นรถไปพอผมขึ้นรถไปปุ๊บ ก็ไปเห็นคู่กาผมอะนั่งอยู่บนหน้ารถแล้ว
อืม
เอ้าพี่ คือไปเขาบอกว่าไปไปเร็ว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 ไปเร็วผมก็ซัดเกียร์ไปเลยพอโลกไปปุ๊บผมบอกพี่เมื่อกี้พี่เห็นไหมเห็นไหมเออเห็นเห็น เห็นว่ายังไง ผู้หญิงเขามาโผล่หน้ามาทางด้านซ้ายแล้วเขาก็ยิ้มให้ผม
ครับ
เฮ้ย คือมันมีสองหัวเหรอ
อืม อ้าว
มันไม่ใช่นะผู้หญิงที่ที่โผล่มาพร้อมกันสองฝั่งเนี่ยมันไม่ใช่แล้วบอกโอ้นั้นมันผีแล้วพี่มันผีแล้วโอเคถ้าอันเนี้ยคือพี่อย่าเพิ่งนอนนะ
เออ
คือคือนั่งนั่งเป็นเพื่อนผมก่อนเออคือต้องบอกก่อนนะว่าเวลาผมอะอยู่กับอยู่กับคนอยู่กับคู่กะอย่างเงี้ยอยู่กับคนอย่างอย่างอ่าหนึ่งคนหรือสองคนเนี่ยผมเนี่ยจะรู้สึกว่าใจชื้นแล้วเราจะอ่าไม่ค่อยที่จะแบบเห็นพวกนี้แล้วจะเป็นลมแต่ถ้าเรายืนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยและเห็นคนเดียวอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ายังไงผมก็เป็นลม
อืม อืม
เออความกลัว
ครับ
แต่ถ้ามีคนหนึ่งเนี่ยผมก็โอเคพี่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนอนเออให้ผมให้ผมให้ผมแบบใจดีๆก่อนเขาก็บอกเออเออได้ได้ได้อืมแล้วผมวิ่งออกจากจุดตรงนั้นอ่ะไปได้สักประมาณเอาก็ไกลพอดูแหละหลายอ่ารวมยี่สิบสามสิบโลแหละจนแบบว่าไปวิ่งผ่านเมืองใช่ไหมมันก็มีไฟเยอะแยะแบบอ่าผู้คนข้างทางมันก็ยังไม่นอนกันไงรถรามก็ยังวิ่งกันอยู่
อืม
ก็ครูกาเขาก็บอกว่านั้นผมขอนอนนะผมนอนได้ยังตอนนี้บอกโอเคพี่ได้ได้ละได้ละเขาก็ไปทางแคปแล้วก็ไปนอนผมก็ขับรถไปขับรถไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาน่ะอยู่ประมาณช่วงของเที่ยงคืนเที่ยงคืนวิ่งวิ่งไปจนเอ่อเลยหนองกีเลยเอ่อสุรินทร์อะไรไปอย่างเงี้ยไปศรีสะเกษใช่ไหมไปเส้นนั้นน่ะ
ครับ
ไปนองรองจนไปถึงช่วงของเอ่อเลยปักโคนชัยไปจนเอ่อตอนช่วงนั้นน่ะทางเขากำลังเริ่มทำอยู่มันมีต้นไม้ที่ว่าเขาเนี่ยคือเขาล้มลงมาแล้วนะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆพวกต้นไม้ยางอะนะที่เขาตัดล้มๆกันมาเพื่อที่จะทำทางผ่านนะนะ
อืม ครับ
ผมต้องเปิดไฟสูงเพราะว่ารถมันมันไม่มีมาสวนมาแล้ว
อืม
ผมเปิดไฟสูงเพื่อเช็คทางแหละดูว่าเพราะว่ามันมันอ่าก่อสร้างถนนใช่ไหมเราก็มันจะเป็นทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอยู่ตลอดไงเราก็เปิดไฟสูงเพื่อจะเช็คทางเออผมเห็นเหมือนมันเป็นคนแก่
อืม
คนแก่ที่ไม่มีหัว
อืม
ตอนแรกนะผมเข้าใจว่าคนแก่คนนั้นน่ะเขาเดินแบบนึกออกไหมหลังค่อม
อืม
เวลาเราเวลาเราวิ่งย้อนย้อนหลังเขาเนี่ยเราแน่นอนเราจะมองไม่เห็นหัวเขาใช่ไหม
ครับ
อ่าพอไฟมันส่องไปปุ๊บเราก็จะมองเออเราเห็นอยู่แล้วอะรูปลักษณ์ของเขามันเป็นคนแก่แน่นอนเพราะว่าเราวิ่งเร็วไม่ได้เราก็วิ่งเข้าไปหาอย่างตรงนั้นปุ๊บแล้วมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆช้าลงเพราะว่ามันเป็นทางก่อสร้าง
ครับ
เราก็ลดจากไฟสูงลงมามาเป็นไฟต่ำมันก็ส่องเข้าไปปุ๊บไปเห็นเขาเนี่ยคือรูปลักษณ์เขาเนี่ยเป็นคนแก่แน่นอนหลังค่อมๆงอๆก็เฮ้ยเราก็ค่อยๆอืมเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องตกใจ
อืม
ตอนในจังหวะที่ว่าเราค่อยๆคลานเข้าไปเนี่ยช่วงหัวรถผมเนี่ยมันกำลังจะไปถึงตัวเขาอยู่แล้วเนี่ยนั่นแหละสิ่งที่ผมตกใจ
อืม
ในสิ่งที่ผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนแก่หลังค่อมจริงๆแล้วนะเขาไม่มีหัว
เออ โอ๊ย ไม่มีจริง ๆ อะเหรอ?
ไม่มีหัวจริงๆ
เออ
โอ้ผมนี่โอ้แบบดึงดึงแบบนึกออกไหมแบบ
อืม
คือเอามือเนี่ยคว้ามือของของคู่กาผมอะดึงกระตุกกระตุกใหญ่เลยบอกว่าพี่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 วิชิตพี่วิชิตตื่นตื่นเขาก็เอออะไรเฮ้ยผีอีกแล้วพี่ผมเจอผีอีกแล้ว
อืม
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้อะไรเขาก็บอกว่าโอ้ยให้ผมนอนเถอะเออเออเดี๋ยวเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมโอเคผมยังไม่นอนก็ได้เออเออผมผมผมนอนคุยกับกับธนิตก็ได้อืมผลสุดท้ายเขาก็คุยคุยผมก็พยายามแบบพูดนู่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพูดเพื่อให้ให้ตัวเราเนี่ยตื่น
อืม
ตื่นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยพี่อย่างงี้เฮ้ยพี่อย่างนั้นอย่างนี้เราบอกเออเออเออสักพักหนึ่งเดียวเนี่ยเราคุยคนเดียวแล้วทีเนี้ยพอคุยคนเดียวปุ๊บเรารู้แล้วว่าเขาหลับไปจุดตรงนั้นเราก็ผ่านไปพอผ่านไปปุ๊บผมก็ไปคว้าเอาพวกผ้าเย็นที่อยู่ในในอ่าในกระติกอะนะเอาขึ้นมาแล้วก็ฉีดฉีดปุ๊บกับโปะหน้าตัวเองเลยทีเนี้ยโปะหน้าโปะตาโปะหน้าโปะตาอยู่งั้นน่ะแล้วก็เปิดเครื่องดื่มชูกำลังมากระดกเลยอ่ากระดกต่อด้วยกาแฟอืม
อืม
ก็เพื่อที่ว่าให้เราเนี่ยแบบฟื้นนะนะเออคือสิ่งที่เราเห็นที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเรานึกอยู่ตลอดเวลาว่าเขามาในในระยะเวลาของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ อืม
เราไม่ได้มาทำอะไรเขาเราไม่ได้มาลบหลู่เขาคนละทางกันผมมาทำงานนะอะไรเงี้ยผมจะคิดไปอย่างนี้ไงเพื่อให้สบายใจ
ครับ
ก็ขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆจนไปในเวลาตีสองดูเวลาเลยผมดูเวลาที่ที่อ่าไอไอเทปเทปที่ติดรถยนต์นะมันขึ้นว่าตีสองพอดีเลยพอช่วงจังหวะที่ตีสองปุ๊บผมก็เปิดไฟสูงเช็คเลี้ยวเข้าไปในเส้นของเอ่อหนองงูเหลือมที่จะเลี้ยวขวาไปวารินเลยมันเป็นทางแคบๆสวนเลนแคบๆแล้วมันมีต้นพวกต้นไม้ที่ว่ามันแบบปกคลุมกันเยอะแยะมากเลยพวกต้นกฐินทีเนี้ยช่วงจังหวะนั้นอ่ะผมก็เปิดไฟสูงเช็ครถเหมือนอย่างเดิมแหละ
อือๆ
เหมือนเดิม ผมเห็นคนแก่เหมือนเดิมแต่เขาสัดส่วนเขาเนี่ย มีหมดทุกอย่างเลย ไม่ได้หลังงอ
อืม
แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง เขาถือถุงดำ
ครับ
และเขาเดินอยู่บน เส้นเหลือง
อืม
เส้นเหลืองทึบ คราวนี้ช่วงจังหวะตีสองเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วนะว่าเฮ้ยสงสัยแบบ ชาวบ้านละมั้งเขาตื่นมาแต่เช้าใช่ไหมเพราะว่า ทั้งแถบของของฝั่งอีสานใช่ไหมเขามักจะตื่นตอนเช้ามาเพื่อที่จะไปไร่ไปนากันอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องเดินออกมาตรงเหยียบตรงขนาดนี้ด้วยหรือว่าเขาไม่กล้าจะเดินทิศทิศซ้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม ๆ
เออเราก็ค่อยๆค่อยๆลดคันเร่งลงลดลดคันเร่งลงเพื่อที่จะไม่ให้เขาตกใจแล้วก็ฉีกตัวออกไป
อืม
พอฉีกตัวออกไปออกขวาไปปุ๊บรถเรามันใหญ่ก็ค่อยๆตีออกไปด้านขวาแล้วก็ออกไปจนจนพ้นเขาปุ๊บเราก็โอเคมองกระจกด้านซ้ายเขาก็ยังอยู่นะ
อืม
มองกระจกด้านซ้ายยังเห็นเขายังเดินอยู่ตรงจุดเดิม วิ่งไปเรื่อยๆจนจนรู้สึกว่า ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางด้านทางโค้งซ้าย ผมเปิดไฟสูง แล้วตอนนี้มันมีรถ รถมันจะสวนมาเราจะเห็นไฟกันเลยแล้วผมก็เอาไฟลงพอช่วงจังหวะที่เอาไฟลงเท่านั้นแหละ เอาไฟลงปั๊บ คนแก่คนนั้นอ่ะมันมาเดินอยู่ตรง
หือ
เส้นทึบเหลืองเหมือนอย่างเดิมอีกแล้ว
อ้าว คนเดิมเหรอ?
เฮ้ย คือผมยังไม่แน่ใจนะว่าคนเดิมหรือเปล่ายังไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจเลยอ่าก็คือว่า
เออ
มันมีถุงดำอยู่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าว่าคนเดิมหรือเปล่า ทีเนี้ย ช่วงจังหวะนั้นอ่ะผมยังเปิดไฟสูงไม่ได้เพราะว่ารถอ่ะมันสวนมาพอมันสวนมาปุ๊บช่วงที่ว่ารถสวนมาปุ๊บ คนแก่คนเนี้ยคือเรามองไม่เห็นเลย พอรถมันสวนมาคนแก่คนนี้หายไปเลย
อืม
เอ้า เฮ้ยพอพอช่วงพอปุ๊บรถมันสวนไปปุ๊บ เราเปิดไฟสูงขึ้นมาทันทีเลยเพื่อที่จะเช็ค ช่วงจังหวะเราเปิดไฟสูงปุ๊บคนแก่คนเนี้ยมาเดินอยู่ในที่จุดจุดเดิมก็คือเส้นทึบ
ครับ
โอ้โหแค่นั้นแหละเราตกใจเลยพอเราตกใจปุ๊บก็คือเหมือนเดิมๆที่ว่าเราจะต้องฉีกออกพอช่วงที่จังหวะที่เราฉีกออกแค่นั้นแหละ ถุงดำเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ถุงดำแต่มันเป็นหัวผู้ชายแก่
อะไรอะ ฮะ
คือเราเห็นชัดเจนเลยว่านั่นคือเป็นผู้ชายคนแก่ที่ว่าผู้หญิงแก่คนนั้นน่ะจิกอยู่ที่ผมเขาและถืออยู่และเวลาตอนที่เราฉีกตัวออกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ถืออยู่เหรอ อุ๊ย เออ
แกเนี่ยไม่ได้ถือธรรมดานะแกเนี่ยวิ่งโคตรรถเราแล้วแกก็โยนหัวของผู้ชายคนนั้นน่ะให้มาให้มาใส่ใส่ตรงช่วงของกระจกเราเนี่ย
อุ๊ย เออ
เหมือนว่าให้เราเนี่ยตกใจ
อุ๊ย
อย่างนั้นอ่ะคือเราเห็นเราเห็นเป็นใบหน้าของผู้ชายแก่เลยนะ
เออ ครับ
เหมือนนึกออกไหมว่าคนโดนตัดคอ
อืม
คนโดนตัดคอแล้วก็ปากปากอ้าปากแล้วก็ตาเหลือกขึ้นข้างบนอ่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วลอยวิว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 มาใส่เราอ่ะ
อื้อฮือ
โอ้แค่นั้นแหละคือผมอ่ะแบบกรี๊ดแตกเลย
<chuckles>
อ่ากรี๊ดแตกแต่ว่ามันไม่ได้สลบก็คือว่าเราคว้าไปคว้ามือของของพี่วิชิตไงก็คือผู้การเราพี่ดึงออกมาเลยพี่ออกมาออกมาเลยไม่ต้องนอนแล้วไม่ต้องนอนแล้วออกมาหน่อยออกมาหน่อยพี่วิชิตแกอะไรเนี่ยไม่ต้องนอนแล้วขอร้องเถอะพี่เอ้ยจะให้กราบก็ก็ก็ยอมแล้ว
อืม
เออแกก็เลยขานออกมาไงพอแกขานออกมาแกก็มานั่งด้านซ้ายบอกอะไรมีอะไรผมไม่ต้องนอนแล้วพี่เออโอ้โหผีพี่ผีสองรอบเลยเนี่ยเขาก็คือแกก็รู้แล้วนะว่าเออโอเคกูกูนอนไม่ได้แล้วเออถ้ามึงเป็นอย่างนี้ตลอดทางเนี่ยอ่ะนั่งกันเป็นเป็นเพื่อนกันจนไปถึงถึงปั๊มก๊าซเลยแล้วกัน
อืม
เพราะว่าจากระยะตรงนั้นน่ะประมาณสักยี่สิบสามสิบโลก็ถึงแล้วและช่วงที่ว่าผมอ่ะเจอตรงจุดตรงนั้นมาหลุดจากจากผู้หญิงแก่คนนั้นที่โยนหัวใส่ผมอ่ะ
ครับ
เป็นวัดวัดหนึ่ง
อืม
คือคือวัดวัดเนี้ยอยู่ข้างทางเลยน่ากลัวมากเออบอกเลยว่าน่ากลัวมากผมไม่รู้นะวัดอะไรแต่อยู่ใกล้ๆกับวัดวัดนั้นเลยที่ผมเจอ
ครับ อืม
ก็พอเราเราวิ่งไปปุ๊บจนไปเจอเจอปั๊มปุ๊บทำอะไรเสร็จเรียบร้อยส่งของอะไรเสร็จเรียบร้อยคือไม่กลับกลางคืน
อืม
รอให้เช้าก่อนแล้วถึงกลับ
ครับ
นี่แหละครับเส้นทางหลอนเส้นนี้ที่ผมเจอมาสามช็อตในวันนั้น
อืม โอ้โฮ พี่ พี่นพไปเจออะไรมาวะ
ครับ
แต่ละ แต่ละเรื่อง โหดจังเลยอะพี่ เออ แต่โชคดีที่ว่าไม่ได้รับอุ อุบัติเหตุ อืมบางคนช็อก
ครับ
นะ ตกใจ
ครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้พี่
ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกแหละครับเอ่อถ้าผมเนี่ยสมมติว่าผมผมไปไหนอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยอย่างก็มีหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยผมกลัวนะกลัวมากแต่เราอะยังยังรู้ว่าว่าว่ามีอีกคนหนึ่งที่อยู่กับเรา
อืม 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 มีเพื่อน
มันมันจึงไม่สามารถที่จะเออเป็นเพื่อนเรา
อืม ๆ
มันมันก็มันก็ใจชื้นไง
ครับ
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม ๆ
แต่ถ้าเกิดผมไปคนเดียวอย่างเงี้ย โอ้อาจจะแบบช่วงช่วงที่ว่าเราคุมรถได้จนเราจอดรถมีสลบแน่นอน
ครับ
หลังจากที่ว่าเราหยุดรถแล้วเนี่ยคือหยุดรถแล้วแล้วก็จอดแล้วเนี่ยคือไปแน่นอน
อื้อฮือ
มันมันสติมันเตลิดแน่นอนนั่นแหละ
ครับ เออ
ก็
นั่น
มีมีมีหลายมีหลายคนถามว่าเอ้าพี่ถ้าพี่สลบบ่อยๆอย่างนี้แล้วพี่ขับรถได้ยังไงอย่างที่ผมบอกแหละว่าทุกครั้งที่ผมเห็นทุกครั้งที่ผมเจอถ้าผมยังขับรถอยู่นะถ้าผมยังขับรถอยู่แล้วผมเห็นนะสิ่งเดียวเลยที่ผมจะทำได้เลยก็คือผมต้องเอารถจอดก่อน
อืม อือฮึ
พอรถจอดก่อนปุ๊บแล้วอาการของความกลัวมันยังไม่ไม่ยอมหายไปหรือว่าผมยังคงเห็นแบบต่อเนื่องอยู่นั่นแหละผมสลบแน่นอน
อืม
แต่ถ้าเรายังขับรถอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันเหมือนว่าความกลัวเนี่ยมันมีแต่ว่าความรับผิดชอบมันก็ยังมีอยู่ไง
ครับ อืม หมายความว่ากลัวตายมากกว่า
เออ อ่ามันอาจจะมีมีการกลัวกลัวเรื่องความตายมากกว่าโดยเฉพาะว่าถ้าเราไปกับลูกกับเมียเราอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม อือๆ ครับ
เราก็เราก็ยิ่งกลัวกลัวอันตรายกับลูกกับเมียเราเหมือนกัน
เออ ๆ
บางทีเนี่ยผมถึงขั้นว่าผีก็ผีเธอว่าเลยนะบางทีนะอืม
อือฮึ อืม
ความความที่เราความที่ว่าเรากลัวเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอันตรายกับลูกกับเมียเรามากกว่า
อื้อฮือ ครับ
กว่าผีอย่างเงี้ย
อา เอ่อ
นั่นแหละก็เลยต้องทำความเข้าใจหน่อย
ครับ พี่นพ เดี๋ยวผมถามจริง ตอนที่พี่นพคุยกับผมเนี่ย
ครับ
พี่นพใช้ Small Talk หรือว่าเปิดโฟนหรือเปล่าครับ?
อ๋อผมไม่เอาหูไอ้แทะเอาโทรศัพท์แนบหู
อา ใช่ครับ คือมัน
ครับ
มันมีจังหวะที่เดี๋ยวเบา เดี๋ยวดัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ แต่แต่พอฟังได้อยู่
อืมก็
เออ
ครับ
อาโอ้
ก็บางทีบางทีแบบว่าผมเอาเอาเอามาแนบหูเงี้ยแล้วคราวเนี้ยมันมันงอแขนมากๆใช่ไหมตะคริวมันจะกิน
อืม อ๋อ ครับ
<laughs> ครับ
อะฮะ โอเคครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะที่บน บนเส้น บนเส้นทาง บนเส้นทางหลอน ชื่อตรงกับเรื่องเลย
ครับ
โอ้ คุณนพ
ครับ
<tsk> คุณนี่นะ แบบ พี่นพนี่ไปเจอแต่ละเรื่องนะ บนท้องถนนนะ
ใครเจอก็เจอนะ
น่ากลัว น่ากลัวจริงๆนะ
ถ้าใครเจอก็เจอถ้าใครไม่เจอก็ไม่เจอนะ
แล้วผมเชื่อนะ หลายคนเลยที่กำลังเดินทาง แล้วก็เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ตอน ตอนกลางค่ำกลางคืนน่ะ เห็นใครเดินอยู่บ้าง
ครับ
หรือว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีไฟรถแค่เราคันเดียวเนี่ย มันคิดนะ จริง ๆ
ครับ
เฮ้ย คิดว่า
โอ้โห
เฮ้ย ใครวะมี ถ้าขับอยู่มีใครโผล่ออกมาทำไงวะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนจินตนาการสูงมาก
ยัง อ่ะคุณคุณเป้เอ่อลองลองนึกดูนะเวลาเราวิ่งไปเนี่ยแล้วเราเปิดไปสูงเช็คทางเนี่ยเราจะต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยข้างหน้านะมันอีกกี่กิโลถึงเราก็ต้องดูกิโลใช่ไหม
อืม ถูก ใช่ อืม
เออเราต้องดูหลักกิโลเฮ้ยดูหลักกิโลไปปุ๊บแล้วจู่ๆไอ้หลักกิโลนั้นอ่ะเป็น เอ่อผ้าขาวที่ห่อศพ
อื้อฮือ
ยืนอยู่ตรงหลักกิโลอะ
โอ้โฮ เออ
อย่างเงี้ย พันด้วยสายสิญจน์แล้วน้ำน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยไหลเยิ้มเลยอ่ะ
ฮะ เออ
เนี่ย แบบเนี้ยที่ผมเห็นที่ ทางมาจากเพชรบูรณ์
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
เป็นต้น
โอ้โฮ เฮ้ย คุณนพ แต่ละเรื่องของคุณนี่นะ น่ากลัวทั้งนั้นเลยอะ แนะนำเลย แนะนำเลย ถ้ามีโอกาสเอาเพื่อน
ครับ
หรือเอาใครไปด้วย
ก็ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะผมจะไปก็ไปกับเมียแล้วก็ลูก
อื ม ๆ ๆ
เมียจะนั่งอยู่ด้านซ้ายเลยเมียจะคอยแบบคอยคอยแบบคุมบังเหียนเลยล่ะเพราะว่าเขารู้ไงว่าเราเนี่ยเป็นคนเห็นผี
เออ อืม
และเป็นคนที่กลัวเขาก็จะมักจะนั่งอยู่ข้างๆเราไง
ครับ ดีครับ แล้วก็
ครับ
ถ้า ถ้าไม่มีจริง ๆ นะ ถ้า ถ้ามีน้องหมา เอาน้องหมาไปด้วย ช่วยได้
โอ้ช่วยได้หรือว่ามันจะช่วยหอน
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะครับ ขอบคุณคุณนพมากครับที่
พี่
อะ หยิบยกเรื่องนี้บนประสบการณ์บนท้องถนนนะ
ครับ
มาเล่าให้พวกเราฟังสนุก แล้วก็เหมือนเดิมครับคุณนพก็เล่าสไตล์คุณนพสนุกเหมือนเดิม
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่อง
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
เรื่องหน้า มีเรื่องอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมช่องก๊อก ก๊อก ก๊อก นะพี่นะ
ทำไมทำไมเคาะแค่สามครั้ง
มัน ถ้ามัน สี่ ครั้งมันก็จะไม่ใช่ก๊อก ก๊อก ก๊อกไง
อ๋อ
<chuckles>
เนาะ
เออ ครับ
ครับผมยังไงก็คุณเป้ก็คุณเป้แล้วก็แอดมินแล้วก็แฟนรายการก๊อกก๊อกก๊อกเนาะยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยละกัน
นะครับประมาณนี้นะ อืม ครับเช่นกัน
แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยยังไงก็เฮงเฮงรวยๆเจอผีข้างทางก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ ครับ อืม อือฮึ
จะได้เอามาเล่า
เออครับ
สู่กันฟังมั่ง
โอเค แล้วก็คุณนพก็เช่นกัน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ